โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมและวันนี้พี่สิบก็อยู่กันใน map Anime Ranger X นะครับผมในวันนี้พี่สิบจะมาทำการสรุปอัปเดตใหม่นะครับผมอัปเดต 8.0 นะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตของฟรีเรนนั่นเองนะครับผมในอัปเดตนี้จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมตัวละครแรกนะครับผมจะเป็นตัวละครฟรีเรนนะครับตัวละครระดับ Secret ตัวละครที่2นะครับผมจะเป็นตัวละครอย่างล็อบรุจิจากวันพีซนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครระดับ Secret นะครับผมตัวละครที่3นะครับผมสตาร์กนะครับตัวละครที่4นะครับผมเฟิร์นแล้วก็ตัวละครที่5นะครับผมยูเบลตัวละครระดับ mythic ทั้ง3ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอีเวนต์ใหม่มาเข้ามานะครับผมทุกคนจะเป็น New Divine Event นะครับผมจะเป็นในเรื่องของการหาประตู portal นะครับโดยประตู portal จะมีทั้งหมด10 tier นะครับผม tier 1จนถึง tier 10นะครับประตู portal หาจากไหนเดี๋ยวพี่สิบพาไปดูนะครับทุกคนแล้วก็ ในประตู portal tier 10นะครับจะมีโอกาส 0.5 นะครับผมที่จะออกในเรื่องของตัวประตู portal ระดับ Secret ที่เอาไว้หาตัวละครฟรีเรนนะครับผมและจะมีในเรื่องของตัวแบนเนอร์ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับทุกคนแบนเนอร์ใหม่นะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของรางวัล login รายวันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอัปเดตนี้นะครับทุกคนมี trait ใหม่ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว buff ใหม่มานะครับผมจะเป็น buff อะไรเดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็จะมีการ rework soul ทั้งหมด2 soul ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยตอนนี้นะครับเราสามารถล็อกในส่วนของตัวนิ้วนะครับผม auto reroll แล้วก็ auto sub trait ได้เรียบร้อยแล้วครับมาเรามาดูในเรื่องของตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนให้ไปที่โซน summon นะครับ พอทุกคนเดินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะพบกับ ตู้แบนเนอร์ใหม่นะครับผมที่ชื่อว่า DY Banner นะครับผมระบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับพวกระบบของ Vanguard อัปเดตนี้นะจะคล้ายๆกับ Vanguard ซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมโอเคแต่ว่าเราไม่พูดถึงนะจะมีตัวละคร Secret โอกาสออกอยู่ที่ 0.05% นะครับผมแล้วก็ตัวละคร mythic นะครับซึ่งตัวละคร mythic เขาจะเปลี่ยนทุก1ชั่วโมงนะครับผมก็อย่าลืมมาดูนะครับผมว่าตู้หน้าเป็นตัวอะไรนะครับผมโอเคเราจะใช้ในเรื่องของตัวดอกไม้ครับในการสุ่มนะครับผมดอกไม้หาจากไหนนะครับดอกไม้ทุกคนสามารถหาได้จากประตู portal นั่นเองนะครับผมนี่ทุกคนมันจะมีทั้งหมด10 tier นะครับผมโดยทุกคนสามารถหาซื้อได้จากในตรงร้านค้าครับผม merchant เดินเข้ามาที่อูซบตรงกลางนี้เลยนะครับทุกคนจะเจอกับประตู portal tier 1เขาขายนะครับให้ซื้อมาแค่1อันพอนะครับเพราะว่าพอเราเล่นปุ๊บมันจะ up tier ไปเรื่อยๆครับผมเป็น tier 2 tier 3จนถึง tier 10ครับการันตี 100% นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวประตู portal นะครับเดี๋ยวพี่สิบจะเปิดให้ดูนะตอนนี้พี่สิบมีประตู tier 9เดี๋ยวหา tier 10หน่อยสิ tier 10ไม่มีหรอ เดี๋ยวพี่สิบไม่มีประตู tier 10ฮะมีแต่ tier 9ครับไม่เป็นไรอ่ะ นี่ครับ use ปึ๊บแล้วเราก็มีโอกาสได้เป็นประตู tier 10 100%ครับผมแล้วก็ประตู tier 9อีก 100%พร้อมกับมีโอกาสได้ reroll แล้วก็ตัวดอกไม้นะครับทุกคนหลังจากที่เราเล่นไปครับผมถ้าเราเจอ tier 10ครับมันจะมีโอกาสได้เป็นประตูรับฟรีเลนครับผมแต่ว่าตัวละครฟรีเลนครับมันจะโอกาสออก 0.5% นะครับทุกคนมาเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละพี่สิบขอ ลองทำการ กดน้ำยา แล้วก็สุ่มดูนะครับว่าจะได้ล็อบรุจิหรือเปล่านะทุกคน สุ่มไปเลยนะครับ ขอดูดิดวงจะมากับเกมนี้หรือเปล่าโอเคพี่สิบได้ตัวละครระดับ mythic ละพี่สิบจะขายทิ้งเอ้ยใช้นี่ใช้นี่ เดี๋ยวกดล็อกใช้นี่ก่อน เผื่อตัวละครมันมีระดับใช้นี่นะทุกคน เรียบร้อย ใช้ทีละ 1,500นะครับ10ประตู10ตัวนะครับ ล็อบรุจิไม่ออกเลยฮะโอเคไม่เป็นไรครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่สิบก่อนอื่นเลยเรามาแจกโค้ดกันก่อนดีกว่านะผมสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตอนนี้นะผมโดยโค้ดใหม่นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ5โค้ดด้วยกันนะครับทุกคนโค้ดที่1นะครับผมจะมีชื่อว่า DivineEventUpdate นะครับผมทุกคนใส่ตามพี่สิบได้เลยหรือว่าใครที่ขี้เกียจพิมพ์นะครับให้เข้าไป Copy นะครับผมใน description หรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยนะผมโค้ดนี้นะครับผมได้อะไรพี่สิบก็จำไม่ได้นะครับ แล้วก็โค้ดที่2นะครับผมจะมีชื่อว่า HalloweenSoon นะครับผมซึ่งอัปเดตหน้าพี่สิบคิดว่าฮาโลวีนน่าจะเข้าแล้วนะครับอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็โค้ดต่อมานะครับผมโค้ดที่3นะครับผมจะมีชื่อว่าGoodbyeSwarm GoodbyeSwarm แต่ Swarm ยังอยู่ทุกคน นี่ GoodbyeSwarm แต่ Swarm ยังอยู่ ไหนๆก็ Goodbye แล้วขอแลกไว้ก่อนนะ Goodbye มัน bye ไม่จริงครับ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีเต็มแล้วอ่ะ GoodbyeSwarm Event โอ้โหหมื่นแล้วช่างมันปล่อยมันไปของมันล้นครับแล้วก็โค้ดถัดมานะครับทุกคนจะมีชื่อว่าNewTraits ครับผม New Trade ทุกคนก็สามารถใส่ตามนี้ได้เลยแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับผม โค้ดสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด นี่ครับผม NewQOLGamepass นั่นเองนะครับมา เรามาพูดถึงตัวละครกันให้จบดีกว่าครับผมก็คือตอนนี้ฟรีเรนหาได้จากประตู portal นะครับล็อบรุจิหาได้จากแบนเนอร์เป็นตัวรับนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัวละคร mythic หาได้จากแบนเนอร์นั่นเองนะครับเรามาดูในเรื่องของตัว New Divine Event ตัวนี้กันดีกว่าครับเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับในห้องอัปเกรดทุกคนเดินเข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่สิบจะอธิบายให้ละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการสุ่มตัว reroll นะครับเพราะว่าบางทีคนอาจจะไม่เข้าใจนะทุกคน เดี๋ยวพี่สิบขอยกตัวอย่างนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับเราสามารถล็อก stat ในส่วนของตัว sub trait ได้แล้วก็ trait ธรรมดาได้ครับผมอย่างถ้าพี่สิบล็อกในเรื่องของตัวละคร buff ของตัว trait ด้านบนนะครับ trait ด้านบนเป็นลุงแล้วก็พี่สิบไปเลือกเป็น sub trait เป็นลุงนะครับทุกคนนี่พี่สิบจะลองเลือกให้ดูนะ ถ้าเราไปเลือก sub trait ครับ เวลาเขาสุ่มได้ buff อะไรก็ตามที่ไม่มี sub trait ที่เราเลือกครับมันจะรีทิ้งโดยอัตโนมัติทันทีนะครับทุกคน สำหรับใครที่ต้องการหา buff คู่นะครับ ก็อย่าลืมตั้งค่า sub trait เอาไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่สิบจะลองรีให้มันเจอสักลุงหนึ่งเห็นไหมทุกคนมันจะรีลุงทิ้ง แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ อยากได้แค่ 0.1 ไม่ได้อยากเอา sub trait นะครับ อย่าลืมมาตั้งค่า sub trait ตรงนี้แล้วก็ติ๊กพวกนี้ออกครับ ติ๊กออกปุ๊บ พอเราได้ buff อะไรก็ตามครับ ที่เป็น buff ที่เราเลือกนะ ไม่ว่าจะเป็น buff บนหรือ buff ล่างนะครับ มันจะหยุดทันทีนะครับ ทุกคนนี่ก็คือเป็นหลักการของการ auto reroll ในเรื่องของการตัวDY Trade นะครับ ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ รอมันได้ลุงก่อนเซิร์ฟนี้มันสุ่มค่อนข้างช้าค่อนข้างเสียดายฮะทุกคนเสียเวลานิดนึงนะครับ โอเคครับทุกคนเห็นไหมพอมันได้ buff ที่เราเลือกในเรื่องของตัว trait ไว้แล้วมันก็จะหยุดทันทีครับ เพราะฉะนั้นใครจะหาแค่ 0.1 นะครับ ห้ามติ๊กในเรื่องของ sub trait เด็ดขาดยกเว้นคุณจะหา buff คู่นะครับผม และตอนนี้นะครับ ตัว เกมนะครับจะมี buff มาใหม่ก็คือเป็นตัว Dark Ranger แล้วก็ The Beyond นะครับ แต่พี่สิบไม่แน่ใจว่า2 buff เนี่ย มัน ทำอะไรได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครเคยได้เลย ซึ่งการจะหา2 buff นี้นะครับผมเราจะต้องใช้ DY Trade เท่านั้นนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะใช้ในส่วนของตัว trait ที่เรามีตรงเนี้ยหาได้นะครับ ต้องใช้ DY Trade ซึ่ง DY Trade ทุกคนสามารถหาได้จากประตู Portal Tier 10 นะครับ มีโอกาสได้อยู่ที่ 0.05 แต่เนื่องจากว่าพี่สิบไม่มีเป็นประตู Portal Tier 10 เอ้ย มีเป็นประตูนี่ครับ ประตู Secret ของฟรีเลนเห็นไหมทุกคน โอกาสได้อยู่ที่ 0.05% ครับ นี่ ทุกคนก็ไปฟาร์มกันได้นะครับผมเพื่อที่จะมาสุ่ม buff กันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว game pass มาใหม่นะครับผมราคา 299 บาท เป็น game pass auto reroll แล้วก็เป็นการล็อกนิ้วนะครับ ทุกคนสามารถล็อกได้เลยนะครับผมซึ่งราคาอยู่ที่ 299 แต่ว่าตอนนี้น่าจะ bug นะทุกคนมันน่าจะยังไม่สามารถกด auto ได้นะครับผมใครสนใจก็เติมไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวพี่สิบจะอธิบายในเรื่องของตัวประตู portal แล้วกันนะครับ ก็คือนี่พอทุกคนได้ประตู tier 1มาใช่ไหมครับ ทุกคนกดเล่นปุ๊บ มันจะมีโอกาสได้ tier 1 100%แล้วก็ tier 2 100%นะครับ ก็คือให้ทุกคนเล่นเพื่อปลดล็อกประตู tier 2หลังจากนั้นก็ให้ออกเกม เข้ามาเลือกประตู tier 2เพื่อไปเล่นประตู tier 3หลังจากพอได้ประตู tier 3เสร็จปุ๊บก็ให้ออกเกมครับผมมาเลือกประตู tier 3เพื่อหาประตู tier 4แบบนี้ไปเรื่อยๆครับสาเหตุที่ว่าทำไมต้องให้ออกเกม เพราะว่าในเกมณปัจจุบันนี้ยังไม่มีระบบให้เราเลือกประตูครับ มันมีแค่ระบบ retry ครับทุกคน ก็เลยเราไม่สามารถกด เลือกประตูเป็นประตู tier ถัดไปได้ครับในวิธีการเล่นก็ง่ายๆแบบนี้ครับ เห็นไหมทุกคนจะได้เป็นประตู tier ถัดมาครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกเกมไปเลือกประตู tier นี้ เพื่อที่จะฟาร์มประตู tier ให้สูงขึ้นขึ้นไปนั่นเองนะครับ สำหรับในอัปเดตนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้ครับทุกคนแต่บอกเลยครับ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะอะไรครับ เพราะว่าเลือด ของประตู portal tier 10 8 80 น่าจะ 80,000 ล้านมั้งพี่สิบไม่แน่ใจ น่าจะ 80,000 ล้านนะครับไม่แล้วก็ตัวละครอย่างแกปปี้นะครับ มันไม่ทำงานครับ passive เพิ่ม damage ไม่ทำงาน แต่ดูเหมือนว่าจะใช้เป็นตัวละครอย่างล็อบรุจิแทนนะครับ ใครได้ล็อบรุจิก็อย่าลืมเอาไปเล่นกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้พี่สิบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวละครไวๆนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู